ราชประชานุเคราะห์สามสิบเจ็ด ดุจดังเพชรแพรวพรายประกายใส องค์ล้นเกล้าพระราชทานด้วยห่วงใย คราวขึ้นใหญ่
คุณผู้ชมคะ พื้นฐานชีวิต พื้นฐานครอบครัว และสิ่งแวดล้อมแต่ละคนแตกต่างกัน วันนี้รายการมองมุมใหม่ Five Focus เรามาอยู่ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเจ็ด จังหวัดกระบี่ สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นหน่วยงานดูแลเด็กด้อยโอกาส เพื่อสร้างโอกาสให้เขาเป็นคนดี มีคุณธรรม มีอาชีพสุจริตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์เรามีวัตถุประสงค์ต้องการดูแลเด็กที่เป็นกลุ่มด้อยโอกาสก็คือกลุ่มที่มีความยากลำบากทางด้านสังคมครอบครัวเข้ามารับการศึกษาปรับเปลี่ยนเขาให้เป็นคนกลุ่มที่ได้โอกาสไม่ว่าจะเป็นเรื่องทักษะชีวิตทักษะวิชาการและที่เหนือสิ่งอื่นใดเราต้องการให้เขามีทักษะอาชีพสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อเขาจบการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างน้อยที่สุดต้องพึ่งตนเองได้รัฐบาลมีความคาดหวังที่อยากให้โรงเรียนตรงนี้เป็นแหล่งสร้างโอกาสให้กับเด็กด้อยโอกาสในประเทศไทยสอดรับกับนโยบายของรัฐบาลที่ว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังและต้องการลดความเหลื่อมล้ำให้กับประชาชนได้อย่างแท้จริง
ผอ.คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะผอ.คะโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามสิบเจ็ดจังหวัดกระบี่นี้เราจัดการศึกษาให้กับเด็กด้อยโอกาสเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาให้เขายังไงบ้างคะ
จากนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านตรีนุชเตียนทองและท่านดร.อัมพรปิณสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ค่ะ
ในเรื่องของโอกาสความเสมอภาคความเท่าเทียมทางการศึกษานะครับโรงเรียนได้นำสู่การปฏิบัตินะครับซึ่งโรงเรียนของเราดูแลนักเรียนด้อยโอกาสสิบประเภทนะครับแล้วก็มีเป้าหมายชัดเจนในเรื่องของการจัดการศึกษาเพื่อให้นักเรียนมีคุณภาพสามด้านนะครับหนึ่งในด้านของทักษะการดำรงชีวิตสองในด้านทักษะอาชีพสามในด้านของทักษะวิชาการ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนที่เป็นจุดสำคัญของโรงเรียนก็คือเราได้ให้โอกาสแก่นักเรียนนะครับ ที่ เคยทำความผิดนะครับที่อยู่ในสถานพินิจให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาแล้วก็ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นโรงเรียนได้ทำความร่วมมือกับศาลเยาวชนในครอบครัวนะครับของจังหวัดตรังของจังหวัดกระบี่นะครับเพื่อที่จะนำเด็กที่เคยอยู่ในสถานพินิจนะครับ
ค่ะ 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 อืม
เข้าสู่ระบบการศึกษา
ค่ะ
เพื่อเขาได้รับโอกาสทางการศึกษา ได้รับอนาคตได้รับการดูแลอย่างมีคุณภาพวิสัยทัศน์โรงเรียนที่บอกว่า โรงเรียนอย่างนี้เป็นโรงเรียนที่ให้มากกว่าการจัดการศึกษาก็คือโรงเรียนที่ให้โอกาสให้อนาคตให้ชีวิตแล้วก็ให้ทักษะชีวิตที่ดีกับเขา
ค่ะ อืมค่ะ
เพื่อให้เขาได้เกิดการเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสังคมได้ให้โอกาสเขาโดยใช้ระบบการศึกษามาเปลี่ยนแปลงชีวิตสังคมมีแต่ได้ ตัวเขาเองก็จะได้รับอนาคตที่ดีเขามีภูมิคุ้มกันตัวเองชีวิตเขาจะเปลี่ยนเป็นไปตามเจตนารมณ์ของการจัดการศึกษาในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับสร้างคุณภาพชีวิตสร้างคุณภาพสังคมที่ดีนะครับ
ค่ะ
ที่นี่ ค่าใช้จ่ายก็ฟรีเรียนฟรีอยู่ตั้งแต่ป หนึ่งยันม หกผมเข้ามาเมื่อตอนป สาม พอขึ้นป สี่ ป ห้าก็เริ่มเริ่มเกเรแล้วกลับบ้านบ้างกลับบ้านไม่มาบ้างแล้วก็มีจะมีท่านผอท่านครูอ่อนตอนก็ไปตามกลับมาเรียนหลายรอบ ผมขึ้นม หนึ่งปุ๊บก็เริ่มจากเกเรมากกว่าเดิมแล้วผมก็ได้ก่อเหตุอันร้ายแรงหนึ่งเหตุผมก็ได้ไปอยู่ในสถานพินิจหนึ่งปีและทีเนี้ยในช่วงที่ผมอยู่ในสถานพินิจเนี่ยครับมันทำให้ผมคิดตลอดว่า ออกไปจะมีที่เรียนไหมผมจะได้เรียนต่อไหม หรือว่าผมจะต้องหางานทำเลยหรือว่าผมก็เป็นเด็กที่ตกด้อยการศึกษาหรือว่าไงแต่ทีเนี้ย ก่อนที่ผมจะ ได้รับอภัยโทษครับทางโรงเรียนติดต่อให้ผมกลับมาเรียนแต่ทีนี้มันทำให้ผมคิดว่าผมได้โอกาสแล้วเราจะพลิกโอกาสเนี่ยทำให้ดีที่สุดทีนี้ผมก็พลิกตัวเองเลยจากที่ว่าเด็กคนนี้เกเรไม่เอาไหนไม่เรียนไม่อะไรผมกลับมาเรียนเรียนเก่งขึ้นปลีกตัวตัวเองขึ้นมาทุกวันนี้ผมได้มาเป็นหัวหน้าบ้านพักเกษตรแล้วก็คอยดูแลน้องๆคอยสอนน้องๆในเรื่องที่ดีหรือไม่ดี โดยผมยกตัวอย่างชีวิตของผมให้น้องๆฟัง คอยทำนู่นทำนี่ให้โรงเรียน คือตอบแทนบุญคุณของโรงเรียนให้มากที่สุด ตอนนี้ผมกำลังศึกษาอยู่ชั้นม ห้า ก็อีกหนึ่งปีผมก็จะจบแล้ว ซึ่งความฝันของผมที่ผมอยากไปสานต่อก็คืออยากเป็นครูของเกษตร อยากมาสอนที่โรงเรียนที่นี่ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามสิบเจ็ดจังหวัดกระบี่ครับ
และนี่ก็คือสถานศึกษาที่ให้มากกว่าการศึกษาสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้ว แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วถิ่นไทย ส่งเสริมให้เป็นคนดีมีคุณธรรม